มีความสุขกันเหลือเกิน ลันละกันมาก นะฮะอันนี้พูดกันตรงๆใช่ไหมเธอ นุสรา
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเล่นกันแบบไม่เราไม่ได้กดดันเพราะว่ายังไงเราก็ไปเล่นเวิร์กปีอยู่แล้วเราก็แบบเออแมตช์ชิงก็ยังไงก็ได้แพ้ก็ได้ชนะก็ได้
อืมจริงเหรอแพ้ก็ได้จริงเหรอ
ได้ค่ะ
อืมทางโน้นล่ะ
ค่ะ
ทำไมดูหลั่นล้ากันเหลือเกินคือเล่นแบบเล่นกับจีนจีนเนี่ยคิ้วอย่างนี้หมดเลยนะฮะ ผู้เล่นจีนเนี่ยคิ้วกระดกหมดเลยนะฮะของไทยอะไรนะฮะมีความสุขมากเป็นยังไง
ก็คือยังไงเราก็ได้ไปเวิลด์กรังด์ปรีซ์แล้วค่ะเราเล่นเอาสบายใจดีกว่า
อืม
แพ้ก็ได้ชนะก็ได้แต่คือทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
อืมนะฮะ อันนี้ก็อีกคน ดูมีแย่ด้วยนะฮะผมเพิ่งเห็นนะ ในเกมพอตบอะไรเสร็จพลาดนิดพลาดหน่อยหรือเวลาทำแต้มได้มีแย่เพื่อนมาหยอกเหยอกด้วยอะไรเนี่ยอะไร
ก็ ถามว่าเครียดไหมก็ไม่เครียดค่ะ
คือผมชอบนะคนไทยชอบคือเล่นอย่างมีความสุข
ก็คือ ไม่ไม่อยากกดดันทีมตัวเองไงคะ
อืม
คือเราเสียแล้วก็โอเคเริ่มใหม่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทิ้งไปเลยทั้งหมดแล้วก็โอเคให้กำลังใจกันแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่
อืม
คิดถึงในแต้มต่อไป
ครับ มีเซตที่หนึ่งที่เราได้
ค่ะ
ครับ
นะฮะแบบบี้กันเลยนะฮะรู้สึกจะสามสิบต่อยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบแปด
แปดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเซตที่สองโดน
ดิว
คือตีเสมอเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
ดูไหมฮะนี่เจอกับจีนเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ
เรียกว่าบี้กันเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
พอสามสี่ เราชนะ สามยากขึ้นมานิดนึงแต่สี่เหมือนสบายเลย นะฮะ คาดมาก่อนไหมโค้ช
ก็คือจริงๆแล้วคาดว่าเขาจะทำได้ในแผนที่วางเอาไว้
อืม
นะครับ เพราะว่าดูแล้วขีดความสามารถเขาทำได้
อืม
นะครับ เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราเตรียมเอาไว้ มันอาจจะเครียดตอนช่วงแรก ๆ ที่ทำไม่ได้ มันก็เกิดความเครียดแต่พอทำได้แล้วเขาก็มีความสุข
อืม อืม อืม
คือก็สอนอยู่เรื่อยๆว่าเล่นให้สนุกแต่ไม่ทำเล่น
เล่นให้สนุก
แต่อย่าทำเล่น
แต่อย่าทำเล่น
ครับ
อืม
แล้วก็เล่นตั้งใจแต่อย่าซีเรียสแต่อย่าเครียด
อ๋อ
แค่นั้น
นี่ซีเรียสอะไรนี่เธอ วันดา ทำไมทุกอะไร
ลุยฝนมาก
ฮะ ซีเรียสอะไร
ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
คือในเกมเนี่ยผมดูนะนัดชิงเนี่ย ทุกคนเล่นมีความสุขมากทุกคนเลยนะฮะมีคนเครียดอยู่คนเดียว ใครรู้ไหมฮะ คนนี้
วันค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
คือ ทุกคนยิ้มหมดนะฮะเหลือแต่โค้ช ฮะใช่ไหม
ก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็พยายามที่จะ รักษาระดับความตื่นตัวของตัวเอง เพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาเนี่ยอย่าทำเล่น
อืม เห็นใช่ไหมฮะ
ไม่เขายืนข้างนอกไงคะเขาอาจจะมองเห็นข้อบกพร่องของเราหรือว่าอะไรที่เราน่าจะทำได้ดีกว่านั้น
เครียดทุกลูก
อืม
มันก็จะเครียดกับคนที่เล่นคนเล่นบางทีเราเล่นกันเองเราไม่รู้ค่ะ
อืม
เรามองไม่เห็นว่าอันไหนเราบกพร่องเราก็จะไม่ได้คิดอะไรเสียไปแล้วก็ให้กำลังใจกันยิ้มกันเรามีหกคนไงคะแต่อย่างของโค้ชเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็จะคิดอยู่คนเดียวหันไปหันมาไม่รู้จะพูดใครรอเวลานอกอะไรเงี้ย
อืม
มาบอกอะไรเงี้ยอาจจะกดดันกว่ากันอะไรเงี้ย
เข้าใจใช่ไหม
คิดค่า
เข้าใจโค้ชเลยเข้าใจเลยว่าทำไมถึงเครียดเพราะไม่รู้จะคุยกับใครของเราอยู่ในสนามเรายังคุยกัน
ไม่มีผู้ช่วยครับผู้ช่วยโค้ช ผู้ช่วยสองคนจะให้ข้อมูลฮะ
ความจริงเนี่ยนะฮะคือนักวอลเลย์บอลเวลามีกีฬาอื่นในโอลิมปิกกลับมาเนี่ยเขาจะต้องแนะนำตัวแล้วก็คนจังหวัดไหนยังไงวอลเลย์บอลเราเบอร์เราเป็นทีม และเรายังเรายังไม่มีโอลิมปิก ที่เป็นทีมเลย พวกคุณเนี่ยคือความหวังของพวกเรา เราได้แต่กีฬาเดี่ยว นะฮะกีฬาบุคคลเนี่ย เป็นทีมเนี่ยวอลเลย์บอลเป็นทีมแรกที่เรามีความหวังอีกสี่ปีท่านี้แนะนำตัวกันหน่อยบอกชื่อจริงชื่อเล่นแล้วบอกอายุ เผื่อคนทางบ้านที่จังหวัดไหนเขาดูด้วย ฮะ
ส่วนสูงน้ำหนักด้วย
ถ้าให้ก็ดีใจ
สี่สี่สามห้า
ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเริ่มตั้งแต่ทางโน้นเลย อ้าวลุกขึ้นยืนแล้วแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อพรพันธ์เกิดปราดค่ะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ
ชมพู่
อายุสิบเก้าปีค่ะ
สิบเก้านะฮะสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบสามค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบสามเป็นคนจังหวัดไหน
นครพนมค่ะ
นครพนมคนอีสานลูกอีสานอ้าวคนนครพนมได้โปรดภูมิใจนะฮะอายุสิบเก้านี่เป็นความหวังแน่นอนอ้าวถัดมา
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวสนธยาแก้วบัณฑิตค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
อืม
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สูงเท่าไหร่ฮะ
สูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
สนค่ะ
ชื่อสนนะฮะน้องสนคนร้อยเอ็ดอายุยี่สิบเอ็ดอ่าอีสานสองแล้วนะอีสานสองแล้ว นะอ้าวอัมพร
สวัสดีค่ะอมพรยผาชื่อเล่นชื่อแจ็คนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะเป็นคนนครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์อ้าวภาคกลางเริ่มมาแล้วนะสูงเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบอัมพรนะฮะคนนี้นะฮะที่ท่านผู้ชมฮะ ไปทำผมให้คู่ต่อสู้ลายตา อ้าวถัดมาฮะ
พี่ไปบอกทำไม
สวัสดีค่ะชื่อถาประภัยพันธ์ชัยศรีชื่อเล่นบะหมี่ค่ะ
บะหมี่อืม
อายุยี่สิบสามปีค่ะเป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นอ้าวอีสานบีมาแล้วนะฮะสูงเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยหกสิบแปดค่ะ
ร้อยหกสิบแปดนะฮะอ้าวถัดมา
ค่ะชื่อปียนุชแป้นน้อยค่ะชื่อเล่นแป้นค่ะสูงร้อยเจ็ดสิบเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อ้าวคนใต้คนใต้นครศรีธรรมราชนะฮะแป้น อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองโอ้โหนี่สบายเลยนะฮะบอกบอกไปเหอะอายุไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะวรรณาบัวแก้วค่ะ สูงร้อยเจ็ดสิบสองอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะเป็นชาวจังหวัดสระแก้วค่ะ
สระแก้วน้ำท่วมอยู่ อำเภออะไร
อำเภอเมืองค่ะบ้านหนูไม่ไม่ท่วมค่ะ
แน่ใจแล้วเหรอแน่ใจใช่ไหมอายุสามสิบเอ็ดสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบสองค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบสองวันนานะท่านผู้ชมฮะอันนี้คือคนที่ ผิดหวังที่สุดเมื่อรอบที่แล้ว ที่ไทยไม่ได้ไปโอลิมปิก แต่โค้ชออสกระซิบบอกผมว่าถ้ารักษาความฟิต มีโอกาสไป นะฮะ อ้าวถัดมา สูงมากเลยคนนี้เชิญนะ
สวัสดีค่ะมาริกากันทองค่ะชื่อเล่นชื่อปูค่ะสูงร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะเป็นคนจังหวัดอ่างทองค่ะ
อ่างทองนุสราต้อมคำ
สวัสดีค่ะนุสราต้อมคำค่ะ เป็นคนราชบุรี
อะไร
นุชอยู่จังหวัดไหนนะ
จังหวัดไหนนะ
ราชบุรีค่ะ
ทำไมหัวเราะอะไรกัน
ราช
เขาเป็นคนที่พูดภาษาไทยครบถ้วนมากค่ะ
คือ
ยืนมองอยู่แดดส่องหน้าถ้าเป็นคนธรรมดาเขาก็จะอุ้ยแดดส่องใช่ไหมคะ
แสงแดด
พี่เลื่อนไปหน่อยแสงแดดส่องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดครบ
คือใช้คำครบ
ค่ะแสงแดดอะไร
รอเรือรอเรือมาครบ
เมื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นคำ
เมื่อยก็เมื่อยถ้าเราบ่นกันใช่ไหม
เฮ้ยเมื่อยว่ะอุ้ยมันเมื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะใช้คำศัพท์แบบอย่างราชบุรีถ้าเราเรียกก็ราชลีอะไรอย่างเงี้ยราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกอย่างเงี้ยก็เลยแซว
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อนุชค่ะ
ชื่อนุชใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยพยายามถามคำตอบคำ ฮะต่อไปเราพูดเป็นกรอนเลย ใช่ไหมฮะนุชนุชนะฮะอันนี้ได้ตำแหน่งอะไรมารางวัลอะไรมา
Best Setter ค่ะ
Best Setter คือตัวเซตยอดเยี่ยม
ค่ะ
จากเอเชียคัพที่ว่านี้เนี่ยนะฮะอ่ะถัดมาอันนี้คว้ามาสามรางวัล แม่อยู่ไหนแม่ แม่
ค่ะ
แม่มานี่หน่อยแล้ว ยืมตัวแม่มาเซอร์ไพรส์ฮะ ท่านผู้ชมเห็นแม่แล้วจะรู้เลยนะฮะ เขาโขกแม่ออกมาเลยฮะท่านผู้ชมฮะ นั่นไง
แม่นั่งนี่ไหม
ยืนคู่กันหน่อย
เออแม่อุตส่าห์มาเซอร์ไพรส์ถึงที่นี่ อ้าวแนะนำพร้อมแม่เลย
สวัสดีค่ะชื่ออนุมาสิทธิรักษ์ค่ะเป็นชาวสุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานี ท่านผู้ชมว่าเหมือนกันไหมฮะ
คู่แฝดค่ะ
คุณแม่เนี่ยมาที่ช่องสามก่อนออนมาออนอุมามานะฮะ แม่พูดความจริงไปเลยผมทักคำแรกเลยว่าแม่ออนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ดูดิแม่ออนใช่ไหมทักเลย แล้วเพิ่งเจอกันตอนไหนเนี่ย
เจอกันเมื่อ
เมื่อกี้นะคะ
เมื่อกี้
แม่มาที่ช่องสามเลย
ใช่ค่ะ
มาดัก
หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้ว่าแกมาค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอ
หนูไม่รู้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
จนปัจจุบันนี้หนูยังไม่รู้เลยค่ะว่าแกมาทำอะไร
นี่ตัวจริงตัวจริง
อันนี้หนูก็พูดจริงๆอ่ะหนูไม่รู้ว่าแกมาทำอะไรเลยค่ะเนี่ย
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
แม่ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
กอดเขายัง
กอดแล้ว
ไม่เห็นน่ะผมไม่เห็น โอ้ยออนจะพูดอะไรกับแม่ไหม พูดแบบให้ได้ยินกันทั้งประเทศอ่ะ
ก็ดีใจอะค่ะที่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่คนนี้อะค่ะเพราะว่าแม่ทำทุกอย่างเพื่อเราค่ะตอนนี้หนูก็อยากจะทำทุกอย่างเพื่อแม่ค่ะ
ยังไง
ก็อยากจะดูแลแม่ไปตลอดเลยค่ะ
แม่ทำทุกอย่างเพื่อเราคือ
ตั้งแต่ตั้งท้องเลยค่ะตั้งแต่เก้าเดือนเลยค่ะ
ตอนนั้นรู้ความแล้วเหรอ
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าพอคลอดออกมาแล้วเราก็รู้ไหมคะว่าเราอยู่ในท้องแม่
เออ
ใช่ค่ะ
แม่ ภูมิใจไหม
ภูมิใจมาก
ผมถามทำไมใช่ไหม ใช่ไหม ภูมิใจไหมก็ถามทำไม ใช่ไหมฮะแม่ก็มีแฟนยัง อะไรถามแค่นี้เอง ตอนดูมา โอลิมปิกที่ผ่านมาได้ดูวอลเลย์บอลโอลิมปิกไหม
หนูคิดว่าถ้าเกิดเราได้เข้าร่วมแข่งขันนะคะติดอยู่ใน หนึ่งในสี่อะค่ะ
คือสองคนนี้คือไม่ดู ทำใจไม่ได้
ช้ำ
เป้าหมายอีกสี่ปี
เราจะไป
นักกีฬาแน่นอนโอลิมปิกแน่
ถ้าเราอยากจะไปแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็อยากจะไปกับชุดที่เราเคยทำผลงานมาด้วยกัน
สู้ไม่สู้
สู้